แล้วนะครับ
โอ้ใครบริการตั้งเยอะเลยนะเนี่ยทำไมดีจังเลยทำไมมีแต่คน
ใช่สำหรับพี่เลยต้องอย่างนี้แหละสำหรับที่มาดูแลกันเยอะๆหน่อย
โอ้โหบริการดีกันมากเลยนะ
ครับอันนี้นะครับเดี๋ยวจะมีครับมันจะมีตัวตมครับผมกรอกไว้ให้แล้วนะครับเดี๋ยวรบกวนเซ็นพาสปอร์ตตรงนี้นะฮะ
ภูมิใจมากเลย โอเคค่ะ
เซ็นตรงนี้ที่เดียวเลยนะครับเปิดมาปุ๊
ค่ะ ค่ะ
บด้านหลังตรงนี้นะครับมีปากกาตรงนี้อันนี้ของพี่นาริลาและของพี่สังคมนะครับโอเคได้ครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะอุ้ยบริการดีจัง
แล้วก็ดื่มน้ำก่อนนะครับ
แจกน้ำดื่มให้ละหนึ่งขวดค่ะ
โอ้น่ารักจังเลยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวค่อยเซ็น
เดี๋ยวค่อยเซ็นค่ะ
เดี๋ยวค่อยเซ็น
ไม่ต้องรีบ
มีแล้ว
ซื้อแล้ว ทูไฟได้ไหม
ทูไฟทูไฟ
ทูไฟได้ไหมได้เนาะแล้วไปใส่แล้วก็เปิดโรมมิ่งใช่ไหมถ้าไม่เป็นเดี๋ยวถามนะคะไปด้วยกันปะเนี่ย
ทูไฟ ไป
เอาค่ะ ไปเที่ยวกันแลกเงินหยวนนะคะเอาแลกคนเท่าไหร่อัน
คนละ200ก็พอแล้วกินยังไรประหยัด
โอ้ยแลก200มาบังเด้อบังเงิน200ก็ดู
250 บาท
โอ้ย200 210 บาทอันนั้นเจ้าได้200เอาเขาได้200โอ้ยได้จนสัตว์จนกันเนาะคนละ200ตอนนี้เราได้ ประตูที่ S119 ต้องขึ้นรถรางมานะคะแล้วก็เดินอีกไกลเลย สนามบินขยายใหญ่ขึ้นทุกวัน ถ้าใครจะมา บินสนามบินนี้ต้องใช้เวลาเหลือไว้2 ชั่วโมงถ้างั้นแค่ใช้เวลาเดินในสนามบินก็เป็นครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ มันยุกว้างใหญ่ไพศาลมาก สนามบินสุวรรณภูมิมีมุมสวยๆเยอะเลยค่ะโปรโมทสนามบินแล้วนะคะ ประเทศไทยก็มีอะไรสวยๆงามๆเยอะนะคะเครื่องกำลังจะขึ้นแล้วนะคะ ก็ไต่ระดับขึ้นมา สูงแค่ไม่ บินได้2 ชั่วโมง ถ้าไปถึงจีนก็10 ชั่วโมงไป2 3 4 5 6 6 โมงถ้าไปที่ก็ เดี๋ยวเรา6 โมงเรา6 โมงเขาไป
啊，这一刻旅客可以向它全面打开啊，而且呢方向也是可以随意调节的。可以看到一个可以舒适的位置啊，它只是一个东方的座驾，没有温度的调节啊，是一个东方的。那么在接下来几分钟时间呢，简单向大家介绍一下中央航空比较特色啊，也是比较有吸引力的环节啊。那么这个环节呢，在起飞前也有很多旅客一直在咨询，包括刚才我从后面拉车过来的时候啊，很多旅客们一直在问。那么在这里呢，就简单向大家说一下这些产品啊是怎么购买的，因为很多产品呢，大家也是刚从国外回来啊，相信有很多旅客们呢通过是为了出差旅游啊，还有一个目的就是想购买一些产品，就是在各大药妆店、在各大免税店啊，都想购买一些产品啊，包括生活用品、商品啊，还有一些香烟啊。那么这些产品呢。
ตอนนี้มาถึงครึ่งทางแล้วนะคะประเทศจีนอีกครึ่งทางถึงจะถึงนะคะ ตอนนี้ เราเดินทางได้ครึ่งทางแล้วนะคะปลายทางที่เซี่ยงไฮ้นะคะ เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ โอ้จะมืดแล้วนะคะตอนนี้จะมืดแล้วโอ้โหมันรู้สึกมืดแล้วนะคะ ขอบฟ้าสุขอบฟ้าชื่ออะไร มีแต่เมฆหมดบังไปหมดเลย ฝนตกบัง ตอนนี้นะคะ
ตอนนี้จะถึงประเทศจีนแล้วนะคะ เครื่องระดับ ลงแล้ว เห็นพื้นดินเลยนะคะ
รอกระเป๋าค่ะ รอกระเป๋า รอกระเป๋าค่ะ รอกระเป๋า มาหรือยังเนาะกระเป๋า มาหรือยังคะกระเป๋า
มาแล้วค่ะ มาแล้วนะ
อุ้ยมาแล้วเหรอ
กระเป๋าอยู่นี่
อุ้ยมาแล้วเหรอ
กระเป๋าอยู่นี่
มาแล้ว มาเลยมาเลยค่ะ ครบแล้วกระเป๋า ไปได้เลยค่ะ